สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการรายงานผลการจัดอบรมเมื่อเราจัดอบรมหลักสูตรชินสาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องให้ทางสาขาช่วยทำการรายงานผลต่างๆมาให้ ซึ่งเรามีแบบฟอร์มให้ท่านใช้ นะครับ ครบถ้วนเลย เราไปดูรายละเอียดกันว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกในหลักสูตรชินสาสมาธินั้นจะถูกแบ่งเป็นชินสาสมาธิ 1 กับชินสาสมาธิ 2 นะ อันนี้หลักๆก่อน สิ่งที่จะต้องนำส่งนะครับ มีแบบรายงาน นะเป็นชื่อฟอร์มคือ FCNS 03 ใช้เหมือนกันเลย 2 ตัวนี้ใช้เหมือนกัน ต่อไปก็คือแบบประมวลผลคืออะไรครับ เรามีแบบสอบถามให้ท่านนำไปสอบถามความคิดเห็นผู้เข้าอบรมหลังจากอบรมเสร็จแล้ว แบบอบรมก็จะถูกแยกเป็น 3 ประเภทด้วยกัน นะ3แบบด้วยกันนะนี่คือ แบบสอบถามที่ใช้กับชินศาสตร์สมาธิ 1 อันนี้แบบสอบถามที่ใช้สำหรับชินศาสตร์สมาธิ 2 ซึ่งชินศาสตร์สมาธิ 2 เนี่ยมันจะมีแบบพิเศษคือสามารถจัดชินศาสตร์ 1 กับชินศาสตร์ 2 พร้อมกันได้ภายใน 3 วัน 2 คืนครับ แบบก็เลยจะแยกกันออกมา ต่อไปคือแบบขอ e-cert นะฮะในกรณีขอใบวุฒิบัตรก็จะเหมือนกัน อันนี้เหมือนกัน ต่อไปก็ภาพกิจกรรมอันนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็อย่าลืมแนบสำเนาหนังสืออนุมัติจัดอบรมมาด้วย ในคลิปนี้เนี่ยก็จะพูดถึงตัวแบบรายงาน FCNS 03 ก่อน แล้วก็อีก 3 คลิปที่เหลือก็จะเป็น FCNS 04B 07B แล้วก็ 08B ส่วน e-cert กับภาพกิจกรรมเนี่ยไม่ยาก เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาทุกสาขาก็สามารถดำเนินการได้ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปในส่วนตรงนั้นครับ ถ้าติดขัดอย่างไรก็ คุยกันได้โดยตรงนะ เอาละเราไปดูรายละเอียดในแบบรายงาน FCNS 03 ก็จะขอความ ร่วมมือจากทางสาขาต่างๆ ให้ใช้แบบฟอร์มที่ทำให้นะครับ เราก็พยายามทำให้ง่ายแล้ว อันดับแรกก็เข้าไปที่หลักสูตรชินศาสตร์สมาธิ 1นะที่เป็น Google Drive และท่านก็ดาวน์โหลด FCNS 03 ลงมานะก็คลิกขวาที่ชื่อไฟล์ตัวนี้ เลื่อนนิดหนึ่ง แล้วก็คลิกขวาครับ แล้วก็ไปที่คำว่าดาวน์โหลดแล้วก็ดาวน์โหลดลงมานะ เราก็ดาวน์โหลดอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเราก็สั่งเซฟ อันนี้ก็ดาวน์โหลดไปเยอะแล้วนะครับ ของเก่ายังค้างอยู่ในระบบอยู่เลย แล้วก็คลิกหัวลูกศรไปแสดงในโฟลเดอร์ แล้วก็จะเจอว่า FCNS 03 อยู่นี่ อย่าลืมนะ อันดับแรกที่จะขอทุกท่านก็คือเปลี่ยนชื่อไฟล์เล็กน้อยนะ คลิกเข้าไปปุ๊บ ลบ underscore ออก แล้วก็พิมพ์เลขสาขาของท่านเข้าไป 3 หลัก นะ พิมพ์เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลย ก็จะมีคำว่าเปิดใช้งานการแก้ไขเราก็คลิกเปิดใช้งานการแก้ไข แล้วก็เลื่อนข้างบนบางทีไฟล์มันก็ นะครับตอนเซฟมันไม่ได้เลื่อนเราก็เลื่อนมาข้างบนสุดเลยนะ คลิกเลือกสาขาเหมือนเดิมคลิกเลือกสาขาตรงนี้นะจะมีด้านข้างให้เราคลิกเราก็หาสาขาของเรา ในที่นี้ก็ยกตัวอย่างเหมือนเดิมขอยกตัวอย่างเป็น219นะแบบสรุปรายงานการจัดอบรมหลักสูตรชินสาสมาธิคลิกเลือกหลักสูตรตรงนี้ครับ นะก็มี2ชั่วโมง3ชั่วโมง6ชั่วโมงแล้วก็3วัน2คืนครับเราก็ สมมุติว่า3ชั่วโมงรุ่นที่เนี่ยบางสาขาก็นับรุ่นบางสาขาก็ไม่นับรุ่นถ้าไม่นับท่านไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ครับ นะแต่ถ้านับผมแนะนำอย่างนี้ว่าให้ท่านขึ้นด้วยปีพศแล้วก็ตามด้วยลำดับรุ่นครับ นะฮะอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็นับไปเรื่อยๆในปีนั้นท่านจัดกี่รุ่นท่านก็จะรู้เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องสาขากำหนดเองได้นะตรงนี้นะ ระหว่างรุ่นมีการจัดแทรกท่านอาจจะเป็นจุดหนึ่งอย่างนี้หรือว่าทับหนึ่งหรือทับ2นี่ก็แทรกรุ่นได้นะครับอันนี้ก็เป็นแค่ทริคต่างๆต่อไปอบรมวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ครับ นะถ้าเป็นชินสารหนึ่งก็วันเดียวตรงนี้ไม่ต้องมีก็ได้นะฮะ สถานที่จัดอบรมกลุ่มผู้เข้าอบรมเป็นใครประชาชนทั่วไปหรือบุคลากรหน่วยงานใดเราก็พิมพ์พอสังเขปผู้เข้าอบรมกี่คนสมมุติว่า55คน ผ่านอบรมสมมุติว่า51เราก็พิมพ์ไปอย่างนี้แค่นี้เองนะครับ นะฮะผู้ผ่านการอบรมมีความประสงค์ต่อที่จะเรียนต่อในหลักสูตรอื่นๆของสถาบันไหมสมมุติว่าท่านได้มีการเซอร์เวย์สอบถาม นะก็มีคนบอกว่าจะไปสักประมาณ8คน อาจจะมาสัก15คนอย่างนี้เป็นต้นก็ได้นะแล้วก็ถามแล้ว ตอนนี้แหละ นะการบริหารจัดการเรื่องเงินเรื่องงบประมาณนะถ้าไม่เบิกท่านก็คลิกตรงนี้เลย นะก็จะเป็นสีเหลืองขึ้นมาว่าไม่ขอเบิกจากมูลนิธิข้างหลังก็ไม่ต้องเขียนอะไรครับ นะก็จบเลยครับแต่ถ้าขอเบิกก็คลิกออกครับ แล้วก็มาใส่เลยครับเบิกค่าวิทยากรอันนี้3ชั่วโมงใช่ไหมใช้วิทยากร2คนก็ 1,000 บาทค่าอาหารพี่เลี้ยงมีไหม นะครับสมมุติว่ามีสมมุตินะ200อาหารว่างพี่เลี้ยง100สมมุตินะที่สมมุติ ค่าอาหารผู้เข้าอบรมมีไหมนะครับไม่มีเราข้ามไปเลยครับ นะฮะค่าอาหารว่างตามวีเราก็ข้ามไปเลยครับ นะฮะ อื่นๆค่าป้ายประชาสัมพันธ์ไม่มีเราก็จะรู้ว่าอันเนี้ยเราได้ขอตั้งเบิกไปแล้วจากมูลนิธิขอตั้งเบิกนะจะเบิกได้ไม่ได้อันนี้ก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะแต่ตัวเลขที่ใช้คือใช้ตัวเลขที่ท่านขอตั้งเบิกไป นะครับอันนี้ก็ตั้งเบิกไป 1,300 เอาละข้ออุปสรรคข้อเสนอแนะในการอบรมต่างๆท่านมีท่านก็ใส่ลงมาครับข้อที่10เอกสารในการส่งนำส่งครั้งนี้มีอะไรบ้าง 1. สำเนาไฟล์ การอนุมัติให้จัดอบรมนะเราก็ติ๊กไปนะครับอันนี้ของเก่าเราก็เก็บไฟล์ไว้2หนังสือของงดขอเปลี่ยนมีไหมในกรณีมีการเปลี่ยนไม่มีเราก็ข้ามไปขอ e-cert เราขอไหมถ้าขอเราก็คลิกครับ เราก็แนบไฟล์ขอ e-cert ไป ประมวลผลแบบสอบถามผู้เข้าอบรมนะฮะส่งแต่ไฟล์ประมวลผลนะครับตัวที่ ผู้เข้าอบรมเข้าติ๊กติ๊กไม่ต้องส่งมาครับ นะเดี๋ยวเราจะคุยในคลิปถัดไปนะว่าทำยังไงเราก็ติ๊กไปครับ แบบรวมภาพกิจกรรมการอบรมนะถ้ามีเราก็ติ๊กครับนะฮะพวกนี้ทำเป็น PDF แต่นี่ส่งเป็น Excel นะครับ นะฮะแบบขอ e-cert ส่งเป็น Excel นะอันอื่นที่ไม่ได้ระบุก็ส่งเป็น PDF ได้หมดแต่ก็ลงชื่อเราก็แทรกเหมือนเดิมครับ ภาพประกอบรูปภาพอุปกรณ์นี้ แล้วก็เอารูปที่เราเซฟเก็บเอาไว้มาใส่ นะเราก็ย่อไป นะย่อให้มันลงช่องได้นะครับแล้วก็ย่อไปนะไม่เป็นไรหรอกนะครับแล้วก็ใส่ชื่อผู้ดูแลตรงนี้ครับ นะฮะแล้วก็อันนี้ก็อธิบายว่าไฟล์นี้บันทึกเป็น .pdf นำส่งทางอีเมลนี้2เมล ชื่อเมลในการนำส่งชื่ออีเมลนะเวลานำส่งให้ขึ้นต้นด้วยเลขสาขาเช่น WP219 รายงานการอบรมหลักสูตรชินสาสมาธิ นะครับอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าเมลเข้ามาเยอะแล้วไม่รู้มันเราต้องไปนั่งไล่อ่านนะครับอันนี้เราจะได้เก็บข้อมูลได้ง่ายขึ้นการตั้งชื่อไฟล์ต่างๆควรขึ้นต้นด้วยเลขสาขาเช่นเดียวกันซึ่งทำตัวอย่างให้ดูไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็บันทึกครับบันทึกเฉยๆเป็น Excel แล้วก็ไฟล์บันทึกอีกทีหนึ่ง บันทึกเป็น แล้วก็ตั้งโฟลเดอร์นะครับกำหนดโฟลเดอร์ที่จะบันทึก แล้วก็เปลี่ยนชนิดบันทึกเป็นชนิดตรงนี้นะคลิกเป็น PDF แล้วก็ใช้ชื่อเดิมนี่แหละแล้วก็บันทึกครับงั้นไฟล์ที่ส่งตัวนี้มาก็เอา PDF ส่งมาครับ นะก็มีแค่นี้นะครับนะในการทำแบบรายงานเดี๋ยวคลิปถัดไปจะไปดูในเรื่องการประมวลผลครับ ก็ สวัสดีครับขอบคุณกับทุกสาขานะครับสวัสดีครับ